สวัสดีค่ะ มาพบกับแม่หมอโซเฟียไพ่พยากรณ์กันอีกครั้งนะคะ เอาล่ะ top เอ่อ topic นี้คลิปนี้นะ เราจะมาใน topic ที่ว่า เขามีเราคนเดียวในใจหรือไม่ เออ เพราะว่าเวลาแม่หมอไลฟ์นะ จะได้จะจะได้เจอคำถามนี้บ่อยๆ อ่ะ เรามาทำเป็นคลิปกันเลยดีกว่านะคะว่า เขามีเราคนเดียวหรือเปล่านะคะ เป็นพลังงานโดยรวมนะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงกับใคร หากใครอยากดูดวงส่วนตัวนะคะ พิมพ์เพิ่มเพื่อนในแอปเขียวได้เลยจ้า อ่ะ เรามาดูกันนะ ขอเวลาสับไพ่สักครู่ค่ะ เขามีเราคนเดียว เขามีเราในใจคนเดียวหรือไม่นะคะ ก่อนอื่นขอดูพลังงานของคุณก่อนนะ ไพ่กระเด้งค่ะ Chariot ค่ะ Six of Wands Ten of Pentacles ว้าว คุณมุ่งหน้าที่จะรักคนคนนี้อ่ะ แล้วคุณก็ไม่สนหรอกว่าข้างหน้ามันจะเป็นยังไง ก็ขอให้ได้มุ่งหน้ารักนะคะ แล้วคุณก็ พูดแค่ว่าเออเฮ้ยมันมันต้องสำเร็จอะ แล้วคุณมุ่งหวังที่มันจะสำเร็จนะ แล้วก็แบบคุณ คุณรักจริงอ่ะ คุณรักเขาจริง แล้วรักจริงหวังแต่งหลังหวังแบบมี commitment ร่วมกันน่ะ เออ พลังงานของคุณดีนะ เออ ดีมาก นะคะ พลังงานที่เห็นนะคะ อ่า มีธาตุไฟค่ะ แล้วก็ธาตุดินนะคะ อุ๊ปส์ อุ๊ปส์ อุ๊ป อ่ะ เดี๋ยวมาขยายความตอนเปิดไพ่ครบทั้งหมดเนาะ ขอดูพลังงานของเขาหน่อยค่ะ Two of Wands ค่ะ Four of Swords Seven of Swords พลังงานของเขา เขามองไปข้างหน้า เขามองไปถึงอนาคตนะคะ คนคนนี้อาจจะไม่ได้แสดงออกในเรื่องความรู้สึกกับคุณเลยนะคะ อาจจะไม่ได้ไม่ได้แสดงความรู้สึก คนคนนี้อาจจะแบบมุ่งเน้นไปในเรื่องการงานการเงินหรือเปล่านะคะ แต่เขามองในอนาคตกับคุณนะ นะ แล้วก็แต่เขานิ่งเงียบไม่ได้ action อะไรใดๆกับคุณนะคะ แล้วเนี่ย มันเป็นพลังงานของ เอ่อ มีมีความรู้สึกหรือความลับอะไรอยู่ในใจนะคะ หรือเอาชนะก็ได้นะ อ่ะ มาดูกันสิคะว่าเขา มีคุณคนเดียวในใจไหม Five of Cups ค่ะ Knight of Cups The Devil The Fool Eight of Pentacles มีคนคนเดียวในใจค่ะ นะ เพราะอะไร ดูเหมือนว่าก่อนหน้านี้คุณมีปัญหามีประเด็นกันหรือเปล่า นะคะ เพราะว่ามันขึ้นไพ่ Seven of Swords ขึ้นมานะคะ ความรู้สึกที่คุณมีต่อเขาว่ามันเปี่ยมละ มันล้นละ มันเต็มที่ มันเต็มร้อยละ แต่เขามันมีอะไรที่ ที่มันยังคลุมเครืออยู่ มันยังมีอะไรที่ยังไม่เต็มร้อยกับคุณสักเท่าไหร่นะคะ แล้วเนี่ยพอห่างกันไป พอห่างกันไปมันเกิดความเสียดายซึ่งกันและกันนะคะ คุณก็เสียดายเขา เขาก็เสียดายคุณนะคะ แล้วเนี่ยมันมีการ มันมีการมางอนง้อกัน มีการติดต่อหารือปรึกษาหารือกัน เพราะอะไรอ่ะ เพราะมันตัดกันไม่ขาด คุณกับเขามันมีบุญกรรมสัมพันธ์กัน มีโซ่ตรวนผูกถึงกัน เห็นไหมคะ เชื่อมโยงถึงกันนะ มีบุญกรรมสัมพันธ์กัน และอีกอย่างหนึ่งมันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่แบบมี passion กับอีกฝ่ายหนึ่งมากๆ มากถึงมากที่สุด เวลาคิดถึงก็จะคิดถึงในเรื่อง สิบแปด บวกด้วยนะคะ นะ ไพ่ใบนี้ออกมาอีกแล้วค่ะ The Fool นะคะ อย่างที่แม่หมอบอกค่ะ มองได้สองแง่สอง สองกรณีนะคะ ว่ามุ่งหน้าที่จะรัก ไม่กลัวหุบเหวข้างหน้า ไม่กลัวอุปสรรคอะไรข้างหน้าเลยนะคะ พร้อมที่จะรัก มุ่งมั่นที่จะรักนะคะ หรือมองอีกมุมนึงก็คือยังรักอิสระอยู่นะคะ อาจจะเป็นคุณหรือเป็นเขาก็ได้นะ พลังงานอาจจะสลับกันก็ได้นะคะ Eight of Pentacles มันมีใครคนใดคนหนึ่งที่โฟกัสและมุ่งเน้นกับการทำงานนะคะ และถ้ามองอีกมุมหนึ่งในเรื่องความรักความสัมพันธ์จะประสบความสำเร็จค่ะนะคะ เพราะว่าจะมีการกลับเข้ามาทำงานหนักในความสัมพันธ์นะคะ ไม่ว่าคุณหรือเขานะคะ อืม แม่หมอบอกเอ่อพลังงานของของเขาไปหรือยังเอ่ย ที่แม่หมอเห็นจะมีธาตุลมคูณสองแล้วก็มีธาตุไฟนะ เอาล่ะนะคะ เขามีคุณคนเดียวในใจค่ะ ไม่ได้มีคนอื่นเข้ามาแทรกแซงนะคะ ขอให้สบายใจได้นะคะ แล้วก็เอ่อไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้องคิดเยอะ ไม่ต้องนอยนะ บางทีการที่เขาหายไปเนี่ย มันก็อาจจะเป็นนิสัยของเขา หรือว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างที่เขาจะต้องเคลียร์ต้องทำนะคะ เอาล่ะสำหรับ topic นี้เคลียร์นะคะ เขามีคุณคนเดียวในใจค่ะ นะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ กดถูกใจให้ด้วยนะ นะ แล้วก็ฝาก repost ไว้ด้วยนะคะ เพื่อเอ่อเป็นสะพานบุญนะคะ ส่วนการกดหัวใจ กดติดตาม กดแชร์เนี่ย ก็เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอนะคะ แล้วก็เป็นค่าครูเล็กๆน้อยๆให้กับแม่หมอด้วยนะคะ ตรงไม่ตรงยังไง ฝากเมนไว้ตรงนี้ด้วยนะคะ เอาล่ะสำหรับคลิปนี้แม่หมอต้องขอลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ